กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ อากาศสดชื่นนะคะ เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ แม่เพชรก็อยู่ท่ามกลางสวนบอนของแม่เพชรนะคะ ค่ะ ก็ อากาศนะคะ ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็กลางวันก็ยังต้องใส่เสื้อกันหนาวกลางคืนก็ มีลมแรงนะคะ ต้องนอนห่มผ้าหนาๆนะคะ สำหรับกลางวันก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ แต่เวลาทำงานถ้าเราใส่เสื้อกันหนาวทำงานไปด้วยก็จะมีอาการร้อนนิดนึงนะคะ อุณหภูมิก็จะประมาณ ยี่สิบ องศาประมาณนี้นะคะ ทุกท่านนะ ยังไงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ ในเมื่อทุกท่านเข้ามาแล้วก็เมื่อชมคลิปจบแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพชรด้วยเนาะ สำหรับคลิปของแม่เพชรก็หลากหลายนะคะ หลากหลายนะคะ เข้ามารับชมรับฟังได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เรามีการค้นหาไข่ของแก้วสารพัดนึกนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราได้ห้าฟองนะคะ ห้าฟองแล้วเราก็จะมาทำการชำ ทำการปลูกว่ามันมีวิธีการปลูกอย่างไรนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกของแม่เพชรด้วยนะคะ ที่จะทำซึ่งมัน มัน มันจะเป็นยังไงผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็คือจะทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็มาทำความรู้จักกันก่อนว่าเราต้องเตรียมอะไรมั่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่เพชรให้ดูนะคะ ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นดิน ดินที่จะใช้ อ่า ปลูกน้องนะคะ เป็นพีชมอสนะคะ เป็นมอสนะคะ เป็นมอส อ่า เป็นขุยๆนะคะ ความชื้นเขาก็จะมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อันนี้แม่เพชรซื้อมาปลูกต้นมอนสเตล่านะคะ สี่สิบบาทนะคะ ทุกคน แต่มันเหลือนะ แม่เพชรก็เอามาใช้ได้เนาะ เพราะว่าเราไม่มีขุยมะพร้าวเนาะ ปกติสำหรับ อ่า คลิปอื่นๆเขาก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะ แล้วก็กล่องขนมเบเกอรี่ที่เราทานเสร็จแล้วนะคะ เรามาใช้ประโยชน์ได้ในการที่จะ อ่า เพาะเมล็ดหรือไม่ก็แบบว่าเวลาเราผ่าหัวนะ เพื่อที่เราเราจะได้อบไอน้ำ อันนี้แม่เพชรใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ อ่า อันนี้ไข่ของแก้วสารพัดนึกนะคะ อันนี้คือไก่ไข่ของแก้วสารพัดนึกที่ได้เมื่อคืนนะคะ มีห้าฟองนะคะ แล้วก็หนึ่งฟองเล็กนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามา ปลูกกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้น้องจะมีเขี้ยว น้อง น้องจะมีเขี้ยวแล้วก็มียอดขึ้นมาแล้วนะทุกคน เนี่ย เราก็เอา เอา เอาฝั่งของรากน่ะ ฝังลงนะคะ ฝั่งของรากฝังลง จิ้มลงนะคะ จิ้มลง นะ จิ้มไม่แรงมากนะคะ จิ้มลง เราก็ดูทิศด้วยว่าหน่อของน้องนะ อันนี้เป็นวิธีขยายพันธุ์ที่ไวหน่อยนะ ถ้าเราจะรอหน่อก็จะนานนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าเราปลูกแก้วสารพัดนึกได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนก็สามารถรื้อดูได้เลยว่าน้องมีไข่ไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ยอดน้องเนาะ เราอันนี้เราก็ทิ่มลง ทิ้งระยะห่างหน่อยนะคะ อ่า ทิ้งระยะห่างหน่อยนะ อืม สวยมากนะทุกคนถือว่าไข่นี้สมบูรณ์มากนะ เพราะว่ามันมียอดหน่อย อ่ะ ทิ้งระยะห่างหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะ นี่ห้าเมล็ดนะคะห้าเมล็ด อ่ะเมล็ดเล็กเม็ดหนึ่ง จุ๋ม เนี่ยค่ะห้าเมล็ดนะคะ อ่าทำการ อันนี้คือแม่เพชร อ่าทำการปลูกเสร็จแล้วแล้วแม่เพชรจะใส่ใส่อ่าดินดินอ่าเข้าไปอีกเพื่อกลบนะคะ อ่ะอันนี้มองเห็นไหม อืมมองเห็นนะ อ่าใส่พีทมอสเข้าไปเพื่อกลบเดี๋ยว เอาใส่นี้ก่อน เพื่อที่จะกลบน้องนะคะ ใส่เข้าไปโรยเข้าไปเบาๆนะคะเราจะไม่เน้น เนี่ยกลบตัวน้องนิดนึง ถ้าใครไม่มีดินไอ้นี่ก็เอาขุยมะพร้าวนะคะเพราะว่าไอ้ดินตัวนี้มันมีความชื้นในตัวแหละมันจะทำให้ ต้นไม้อ่ะมันมันเพาะง่ายเหมาะสำหรับในการเพาะเมล็ดนะคะ อ่า อันนี้คือเพาะเสร็จแล้วอันนี้อันนี้คือแม่เพชรโรยทับไปนะ หลังจากที่เรา ชำน้องลงไปแล้วเราก็กลบแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝานะคะ ปิดฝาแบบนี้นะคะ เราจะใช้ สเตปเปิลนะคะเย็บตรงนี้ก็ได้นะแต่แม่เพชรก็คือสเตปเปิลอยู่ที่ทำงานนะคะไม่ได้มาอยู่ที่บ้าน อ่าเสียงดังนิดนึงนะคะพอดีแม่เพชรอ่าอยู่ใกล้ถนนนะคะเดี๋ยวแม่เพชรหาหนังยางก่อน โอเคนะคะได้หนังยางมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรัด เดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องขึ้นก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะคะจะอ้วนหน่อยเพราะว่า แม่เพชรไม่ค่อยมีเวลากินข้าวไงเวลาอยู่ที่ทำงานเช้าเย็นก็แบบว่าทำงานแข่งกับเวลาพอกลับมาถึงบ้านตอนเย็นเนี่ยนั่งกินเลยนั่งทำกับข้าวแล้วก็กินอย่างเดียวเลยเนี่ยเราก็ปิดอย่างเงี้ยทุกคน เราไม่ต้องรดน้ำนะเพราะว่าเอ่อ คือพีชมอสอะ แบบว่าเขามีความชื้นอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราอบอย่างเงี้ยอบไอน้ำนะเดี๋ยวเขาจะชื้นไอน้ำนะ อ่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าเดี๋ยวอ่า ค่อยมาดูกันนะคะว่า เวลาน้องน้องเกิดหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่เพชรจะทำอ่าคลิปนะคะทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้คือเป็นการขยายพันธุ์อ่าแก้วมังกรอีกวิธีหนึ่ง อ่าไม่ใช่แก้วมังกร <laughs> ขอโทษแก้วสารพัดนึกนะคะทุกคนอันนี้เป็นอันเรียบร้อยเนาะแล้วก็เก็บวางในชั้นวางได้เลยนะคะ อืมเดี๋ยวปรับกล้องขึ้นมาอีก นะคะ อ่าอันนี้เป็นวิธีการขยายพันธุ์ของแก้วสารพัดนึกนะคะอ่าซึ่งเมื่อคืนเนี่ยค่ะ ก็หลังจากทำการรื้อเสร็จแล้วนะคะ หลังจากทำการรื้อเสร็จแล้วเราก็ปลูกลงเหมือนเดิม ปลูกน้องลงเหมือนเดิมนะคะ นี่ แล้วเราก็เลี้ยงไปอีกสักประมาณ ห้าหก เดือนค่อยค้นหาดูไข่อีก นะ ที่จริงแก้วสารพัดนึกนี่ถ้าเราเลี้ยงอย่าง เสียงดังหน่อยนะคะทุกคน ถ้าเราเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ น้องจะสูงไปได้อีกเมตรห้าสิบถึงสองเมตรเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็คือหลัง จะมาโชว์อ่า ตัวอื่นบ้างนะคะ จะมาโชว์ตัวอื่นบ้าง อันนี้เป็นของแถมนะคะ ของแถมจากคลิป ซึ่งอ่าคลิปของแม่เพชรก็จะมีแถมนะคะ อาจจะมาคุยบอกว่าเออจะคุยอีกเรื่องนึง แต่ก็คือจะกระโดดไปอีกเรื่องนึง อันนี้ช้างเผือกใบบัวทุกคน ช้างเผือกใบบัวนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ทุกคนสวยนะ น้องสวยมากนะคะ ช้างเผือกใบบัวเนี่ยจะเลี้ยงง่ายมากนะคะ นี่ อันนี้อายุน้องประมาณสองเดือนนะคะ ก็จะแตกกอนะ แตกกอแล้วดูสีของน้องสิคะทุกคน กระดูกสี โอ้โห สวยงามมากนะคะ น่าหลงไหลนะคะ สำหรับกระถางนี้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ นะ อ่า แต่ว่า เออ ถ้าสั่งไปทางไปรษณีย์เนี่ย เราอาจจะแบบ เอ่อ ใส่กระถางเล็กลง แล้วก็ใส่ดินเล็กลง เพราะว่ามันจะสะดวกในการ เอ่อ ขนส่งเนาะ เพราะว่าถ้า ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเท่านี้เราใส่ไป อ่ะ สมมุติถ้าให้ใส่ไปตามน้ำหนักเนี่ย ค่าส่งมันอาจจะเป็นแบบว่า ร้อย ร้อยห้าสิบ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของยอมจ่ายตรงเนี้ย เออ เจ้าของที่ซื้อนะ ยอมจ่ายค่าขนส่ง เพื่อที่จะให้ต้นไม้อยู่ในสภาพดีอะ เราก็สามารถที่จะส่งให้ได้นะคะทุกคน อันนี้คือช้างเผือกใบบัวเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู อ่า Black Magic ให้ดู Black Magic ต้นนี้ซื้อมาจาก เอ่อ Shopee นะคะทุกคน ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราจะเลี้ยงในถังน้ำอย่างนี้เลย น้องก็จะชอบน้ำแช่อย่างนี้ ตอนที่ซื้อมานี้น้องก็จะมีสามใบเนาะ ค่ะ ตอนนี้น้องมีสี่ใบนะ สี่ใบเนี่ย เนี่ยกำลังโตนะคะ ทุกคนกำลังโตนะ อันนี้ซื้อไหลมา ไหลมาประมาณ ซื้อไหลมาประมาณไหลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ทุกคนนะ รวม รวมส่งรวมอะไรก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ตอนนี้น้องก็กำลังโตนะคะ อ่า ตอนแรกซื้อมาก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่า คือ ลำต้นน้องเป็นสีเขียว ลำต้นน้องเป็นสีเขียว ใบก็เป็นสีเขียว เราก็เลยบอกว่า โอ๊ย โดนหลอกหรือเปล่า มันใช่ มันใช่ Black Magic หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอเรา ตากแดดไปเรื่อยๆนะ เขาบอกว่า Black Magic ต้องเลี้ยง ต้องเลี้ยงกลางแดด พอ เอ่อ แม่เพชร เอ่อ ตากแดดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ พอแม่เพชรตากแดดไปเรื่อยๆก็ เออ มันก็แบบว่า คือยังไงอะ มันก็ เออ ดำอะ มันดำ ก็เลยรู้ว่าเป็นของจริง นี่บรรยากาศ ตอนนี้ยังไม่เปิดร้านนะคะ ยังไม่เปิดร้าน เพราะว่าแม่เพชร เอ่อ ยังทำคลิปอยู่ ก็เลยยังไม่เปิดร้าน ก็จะนั่งอยู่ท่ามกลาง ดอกไม้นะคะ ท่ามกลางดอกไม้นะคะ ก็เลี้ยง เลี้ยงน้องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูแอร์ อีกกระถางหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น เขาบอกสาวน้อยปะแป้งนะ แต่ว่าสาวน้อยปะแป้ง อ่า สวยนะเนี่ย ดูดูดูสีน้องนะ คนละ มันสีมันจะเข้มอ่ะ สีมันจะเข้ม สีจะแดง แต่ว่าอีก อีกอันนึงก็เป็นสาวน้อยปะแป้งนะ แต่คนละสีนะทุกคน เอ่อ คือมันจะมีสีเขียวเข้ม พื้นใบสีเขียวเข้มใช่ไหม เมื่อกี้พื้นใบสีเขียวเข้ม แต่ตัวนี้จะเป็นพื้นใบสีเขียวอ่อนนะคะ สาวน้อยปะแป้งก็แตกกอ แตกกอดีนะคะ แตกกอได้เร็วนะ เดี๋ยวอันนี้ต้นนี้กระถางนี้เดี๋ยวแม่เพชรก็จะลงกระถางใหญ่นะคะ เพื่อที่ว่าจะให้น้อง อ่า แตกกอนะคะ อาจจะเป็นพันธุ์พื้นๆที่ อ่า ไม่มีใครสนใจนะคะ เป็นบอนบ้านๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเน้นที่การโชว์นะคะ ที่การโชว์ปลูกเพื่อโชว์เนี่ย น้องก็โอเคนะคะ น้องก็สวย น้องก็สวยแล้วก็แตกกอได้ดีเหมือนกันนะคะ
ไม่มี
ค่ะ อ่า สำหรับ สำหรับ อ่า คลิปนี้นะคะ แม่เพชรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เอาเดียว